สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง Honda Used Car Thailand อีกครั้งนะครับ รถมือ 2 จำหน่ายโดยศูนย์บริการ Honda ครับ ผมโอมนะครับที่ปรึกษาการขายครับ วันนี้นะครับโอม จะพามาแนะนำรถนะครับ Honda Crv 2.4 ES นะครับ ปี 2019 ครับ ไมล์อยู่ประมาณ 12,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ คันนี้รถมือเดียวนะครับ ลูกค้าซื้อสดมา ประวัติเข้าศูนย์ตามระยะนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,145,000 บาทครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์นะครับ คันนี้ก็จะเป็นรุ่น 5 ที่นั่งนะครับ ขับเคลื่อน4ล้อ สภาพ น้องๆ ป้ายแดงเลยนะครับคันนี้ ใหม่มากๆครับ ออปชันที่จะเป็นนี่ครบเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้เลนวอชด้านข้างนะครับ มีให้ สำหรับลูกค้านะครับที่มาดู ตัว 7 ที่นั่งเนี่ยรู้สึกว่าเบาะแถวหลังแคบไปนะครับ หรือว่านั่งได้ไม่สบายนะครับ ซื้อ 5 ที่นั่งก็พอ ผมก็แนะนำเลยนะครับคันนี้ เบาะไฟฟ้านะครับคู่หน้า สภาพใหม่มากๆนะครับ ประวัติดีนะครับคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุหนักไม่มีจมน้ำนะครับ เลขไมล์แท้อยู่แล้วนะครับ ด้านหลัง มีแอร์ด้านหลังนะครับสำหรับผู้โดยสารตอน 2 นะครับนี่ครับตัวแอร์หลัง เครื่องยนต์ 2.4 นะครับ iVTEC น้ำมันรองรับได้ถึง E85 นะครับ ประกันศูนย์ต่อเนื่องเนี่ยยังเหลืออีกยาวๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ฝาท้ายนะครับ เปิดไฟฟ้าได้นี่นะครับ ด้านหลัง ก็กว้างนะครับ สามารถเก็บของได้เยอะนะครับ ตัวเบาะก็สามารถพับเรียบลงไปได้นะครับ แบบนี้ นี่นะครับ พวกยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรง นะครับ มีให้ครบครับ ตัว เบาะนะครับ ในเมื่อไม่มีเบาะแถวหลังแล้วเนี่ยก็จะสามารถเก็บของได้เยอะขึ้นนะครับนี่นะครับ เบาะพับได้นะครับ ด้านซ้ายและด้านขวานะครับ ฝาท้ายก็เป็นไฟฟ้านี่นะครับ ก็สภาพนะครับ โดยรวมก็ ถือว่าค่อนข้างใหม่มากๆเลยนะครับ เอาป้ายแดงมาใส่นี่ก็ไม่รู้เลยนะครับ ว่ารถคันนี้นี่ใหม่มากๆครับ กระจกนะครับจะเป็นออโต้ทั้ง 4 บานนะครับ ปรับไฟฟ้านะครับ ตัวเบาะก็ อยู่ในสภาพดีนะครับเบาะหนังปรับไฟฟ้า ตัวเบาะจะเป็นหนังสีดำนะครับ เป็นโทนสีดำตัดด้วยโครเมียมนะครับกับลายไม้ เรามาดูเลขไมล์กันนะครับ อันนี้เลขไมล์อยู่ 12,611 กิโลครับ ออปชั่นครบนะครับ พวก cruise control นี้มี LaneWatch ด้านข้างนะครับ อยู่ที่หน้าจอนะครับ นี่นะครับจะมี LaneWatch รวมถึง Navigator นะครับเดี๋ยวเรามาดูมีแผนที่นี่นะครับ Air Auto กล้องถอยปรับได้3มุมมองครบ ออปชันที่จะเป็นนี่ครบเลยนะครับ สภาพสวยเลยครับคันนี้ นี่นะครับตัวกระจกนะครับจะเป็นออโต้4บาน นี่นะครับ เครื่องยนต์จะเป็น 2.4 นะครับ Earth Dream iVTEC ไม่มีอุบัติเหตุหนักนะครับไม่มีจมน้ำเลขไมล์แท้ทุกคันนะครับ สีบรอนซ์เงินนะครับดูแลรักษาง่ายครับคันนี้ ครับสำหรับลูกค้านะครับที่หา CRV นะครับโฉมปัจจุบัน Gen 5 นะครับผมแนะนำเลยนะครับ คันนี้ 2.4 ES นะครับ AWD ปี 2019 นะครับ ราคา 1,145,000 บาท คันนี้เนี่ย รถปี 19 เดือน 1 นะครับเพราะฉะนั้น วารันตีศูนย์ต่อเนื่องเนี่ยอีก ถึงปี 2024 นะครับเดือน 1 ปี 2024 เลยอีกยาวๆเลยนะครับ 5 ปีหรือ 140,000 กิโลนะครับตอนนี้ก็เหลือประมาณ 4 ปี ก็สภาพ คุ้มครับคันนี้ หายไปจากป้ายแดงเยอะพอสมควรนะครับจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเบอร์ติดต่อโอมนะครับ 0852221133 นะครับรถมือ 2 จำหน่ายโดยศูนย์บริการ Honda นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ